เอาเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องปลายฟ้าจะมารีวิวต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้พี่พัดนะคะ หาเชือกมาผูกตรงนี้ถึงไปทางนี้นะคะ จะได้ลากหนูไปนะคะ จะได้ลากไปง่ายๆค่ะไปหาเชือกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนดูต้นไม้ก่อนแนะนำก่อนว่านี่คือต้นอะไร
อ๋อนี่คือต้นมะพร้าวค่ะ
ไม่ใช่ต้นอะโวคาโด
ต้นอะโวคาโดค่ะ
ค่ะ มีกี่ต้นคะ
มีหนึ่งต้นสองต้นสามหนึ่งต้นสองต้นสามต้นค่ะ
อันนี้ถัดไปคือต้นอะไรคะ ดูดูดู
นี่ค่ะ
นู่นนู่นนู่นอันนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย
อ๋อต้นชะอมค่ะ
ต้นสตอ
ต้นสตอค่ะนี่ก็ต้นสตอนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถัดมาค่ะ อันนี้คือต้นทุเรียนอะไรดีคะเนี่ย มาดูต้นทุเรียนก่อนนะคะ
นี่คือต้นทุเรียนค่ะ
ไหนหันมาหัน
มี หนึ่งค่ะกับสองค่ะกับสามค่ะกับสี่ค่ะกับห้าค่ะ มีห้าต้นค่ะ
อืม อ่า
เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันนะคะว่าจะมีดอกไม้สีอะไรค่ะไป
ไปดูเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ ตามไปค่ะ
ค่ะลากรถออกไปนะคะนี่ค่ะมาแล้วค่ะลากมาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะสวยนะคะนี่ท่านผู้ชมเนี่ยสวย
ไหนไหนไหน
นี่ค่ะ
หันหน้ามาค่ะ หันหน้ามา
นี่ค่ะสีม่วงค่ะนี่ค่ะสีชมพูกับสีขาวสวยไหมคะ
ค่ะ หันหน้ามาหากล้องด้วยค่ะ
จับ
แนะนำดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ชื่อดอกไม้อะไรคะ
ดอกไม้ เหมือนจะเป็นดอกเข็มนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูดอกเข็มหน้าบ้านกันเถอะค่ะไป
ไป
นี่นะคะดอกเข็ม เนี่ยค่ะดอกเข็มมันมีน้ำหวานอยู่ในนี้ค่ะน้ำผึ้งเลยค่ะ
หันหน้ามาหากล้องหน่อยค่ะเอาเธอเข้าไปค่ะ
นี่ค่ะน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้นะคะน้ำผึ้งอะค่ะมันจะดูดกินได้ค่ะและพอกินหมดแล้วก็เอาทิ้งค่ะไปทิ้งที่ถังขยะเดี๋ยวไปดูต้นตรงนี้ก่อนนะคะว่าต้นอะไร น่ะค่ะต้นตรงนี้ค่ะนี่ค่ะต้นค่ะ นี่คือต้นอะไรนะคะพี่
ต้นดอกเฟื่องฟ้าค่ะ
ต้นดอกเฟื่องฟ้าค่ะดูสวยไหมคะสีชมพู
ค่ะซื้อ
เดี๋ยวไปดูอีกดอกนึงตรงนู้นนะคะค่ะนี่ค่ะ เป็นดอกอะไรคะ
ดอกลั่นดอกอะไรอะ
ดอกลั่นค่ะดอกลั่นตก
ลั่นทม ลั่นทมไหมหรือต้นอะไรชมชวนชม
นี่ค่ะผู้ชมสวยไหมคะมีหลายอันเลยค่ะอย่างนี้ก็สวยนะคะเด็ดได้ด้วยค่ะ
เด็ดไม่ได้ค่ะ เด็ดไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดูต้นพริกกันก่อนค่ะไปต้นตรงนั้นค่ะสีม่วงค่ะเดี๋ยวพา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอพี่ก่อนรอพี่ก่อน